เพราะว่าเราจะก็จะเป็นรองฝ่ายวิศวกรรมเป็นจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดทำแผนเรื่องของ เสนอ ที่ หลายท่านได้ช่วยกันดำเนินการ 4 เดือนที่ผ่านมาก็เรายังไม่มีอุบัติเหตุนะครับยังไม่เกิดอุบัติเหตุเลยถึงก่อนหน้านั้นเนี่ย เรียกได้ว่าอุบัติเหตุเกิดเป็นรายวันนะครับ บางวันก็เล็กน้อยบางวันก็รุนแรงบางวันก็ถึงขั้นมีเสียชีวิตนะครับ ก็
น้องขาน้องขาถอยนิดน้องขาถอยนิด
นี้ยังไงบ้างโครงการนี้
ครับโครงการนี้นะครับ หลังจากที่เรามีการบูรณาการร่วมกันในการ แก้ปัญหาอุบัติเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนสายไทยตรงนี้นะครับ หลังจากที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเป็นเวลา 4 เดือนนะครับถึงตอนนี้ จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเรียกได้ว่าเป็นรายวันนะครับตอนนี้อุบัติเหตุเป็นศูนย์ครับคือตั้งแต่4 เดือนที่ผ่านมาไม่มีรายงานอุบัติเหตุตรงนี้เลยครับ